บ้านน้องเราก็ตรงไปอีกแม่นบ่ครับ
นี่คือร้านยายแดงข้าวมันไก่นะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปหาอีกทีหนึงครับ
ดูไก่ของเรานะครับโหออเดอร์แต่ละวันนี่เยอะมากเลยฮะ เนื้อไก่ให้เต็มๆเลยนะครับ อื้อหือ สั่งกันได้ครับที่ยายแดงข้าวมันไก่
หมดแล้วนะ วันนี้หมดก่อนนะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องสั่งแต่เช้านะถึงจะได้กินเยอะขนาดนี้ มาครับมาครับ มารุมมาตุ้มกันได้
ดูแตง
อร่อยมากๆฮะ โอ้โห ฝากร้านหน่อยครับยายแดงครับ ฝากร้านหน่อยครับ ต้องมากินที่ไหนครับ <laughs> คุณแม่ครับ ฝากร้านหน่อยครับ ต้องมากินที่ไหนครับ
ทำไมยายแดงขายมาแล้วค่ะ ตรงข้ามคาแคร์นะคะ พอดีมีรีวิวนิดหน่อยนะคะ
อ่าครับผม
ลูกชายค่ะ ลูกชายค่ะยายแดงไม่ได้รีวิวค่ะ ลูกชายมาเยี่ยมมาอยู่ด้วยนะคะ
เขินกล้องหน่อยนะฮะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บาย